ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมผู้ชมฮะและในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการทำเผ่า 4V ตื่นกันนะครับผมนะว่ามันทำยังไงมันเริ่มยังไงนะครับผมนะฮะเอาจริงๆแล้วนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะไม่ใช่เป็นวิธีการทำทั้งหมดนะครับผมนะเป็นเพียงแค่การเปิดประตูหรือว่าดึงคันโยกนั่นเองนะครับผมนะฮะหลังจากมีการ spoil ออกมานะครับผมนะเมื่อประมาณ 4-5-6 ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมนะฮะรู้สึกว่านะครับผมนะการทำเผ่านี้มันแสนสุดจะง่ายมากๆเลยนะครับแหมไปต่อว่าต่อเถียงกันตั้งนานนะครับว่าทางด้านของ GM นั้นไม่ได้ใส่ข้อมูลมาบ้างไม่ได้ทำสคริปต์มาบ้างไม่มีการทำนู่นนี่นั่นความจริงนั้นนะครับผมนะทาง GM เขาได้ใส่ข้อมูลมาทั้งหมดพร้อมเล่นพร้อมใช้งานนะครับผมเหลือเพียงแค่พวกเรานะครับผมนะฮะทำกันไม่ได้เท่านั้นเองก็ไปต่อว่าไปต่อเถียงเขานะครับผมนะฮะซึ่งบางทีเขาอาจจะน้อยใจก็ได้นะครับผมนะที่ทำแบบว่าให้ปล่อย spoil มาช้าอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะและในที่สุดนะครับผมนะก็มีการ spoil ออกมาแล้วนะครับว่าวิธีการทำนั้นหรือว่าวิธีการดึงคันโยกนั้นทำอย่างไรนะครับผมนะฮะแสนสุดจะง่ายมากๆเลยนะครับผมนะอันดับแรกนะครับผมนั่นก็คือการที่เราต้องมีทางด้านของกระจกนะครับผมนะฮะ mirror fractal อันนี้เลยนะครับผมนะหาได้จากการตีบอสคาตาคุริในฉบับที่มันตื่นแล้วนั่นเองนะครับผมนะฮะต่อมานะครับผมนั่นก็คือการที่เราต้องรอเวลานะครับผมนะรอเวลาที่มันจะ full moon หรือว่าพระจันทร์เต็มดวงนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งในตอนกลางวันเนี่ยนะครับผมนะมันจะมีข้อความแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับผมนะให้เรานั้นเตรียมตัวหาเกาะได้เลยนะครับผมนะฮะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะพี่ทำการนั่งเรือนะครับผมนะหาตั้งแต่ตอนกลางวันเลยนะครับผมผลปรากฏว่าก็เจอเกาะจริงๆนะครับผมเป็นเกาะมิลานหรือว่าเป็นเกาะลับนั่นเองนะครับผมนะฮะหลังจากที่เจอเกาะแล้วนะครับผมนะพี่ก็เข้าเกาะไปนะครับผมนะไปยืนอยู่ที่จุดสูงสุดเลยนะครับผมนะพร้อมที่จะรอดูพระจันทร์เต็มดวงนั่นเองนะครับผมนะฮะหลังจากนั้นไม่นานนะครับผมนะก็จะเป็นเวลากลางคืนนะครับผมนะให้เราเนี่ยนะครับผมนะมองไปที่พระจันทร์นะครับผมนะเป็นระยะเวลา 15 วินาทีนะครับผมนะก่อนที่เราจะมองนั้นนะครับผมนะให้กด skill เผ่าของตัวเองไปด้วยนะครับผมนะฮะเพื่อเป็นการยืนยันอะไรบางอย่างนะครับหลังจากเลย 15 วิไปแล้วนะครับผมนะพระจันทร์ก็จะเปลี่ยนสีนะครับผมนะเป็นสีขาวนวลแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะสวยงามมากๆนะครับผมนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมนะให้เราลงมาข้างล่างนะครับผมนะเพื่อเป็นการหาทางด้านของเฟืองนะครับผมนะเฟืองตัวนี้เนี่ยมันจะ drop คล้ายๆกับผลปีศาจเลยนะครับผมนะมันจะเกิดบริเวณใต้ต้นไม้นั่นเองนะครับผมนะให้เราหาให้ทั่วเลยนะครับผมนะถ้าเรามีเพื่อนได้ยิ่งดีเลยนะครับผมนะช่วยๆกันอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะหลังจากที่เราได้เฟืองแล้วนะครับผมนะให้เรารีบมุ่งหน้าไปที่ทางด้านของเกาะต้นไม้ใหญ่เลยนะครับผมนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปข้างในนะครับผมนะเพื่อไปดึงคันโยกของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะเท่าที่รู้มาก็มีประมาณนี้นะครับผมนะไม่รู้เลยว่าต่อจากนี้จะเป็นเช่นไรนะครับผมนะมันเป็นวิธีการดึงคันโยกเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมฮะย้ำเลยนะครับผมนะฮะมันไม่ใช่เป็นการทำเผ่า4V ตื่นนะครับผมนะทั้งหมดแต่ว่าเป็นการดึงคันโยกเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะในพีหน้านะครับผมนะจะเป็นคลิปอะไรนั้นนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมนะฮะและที่สำคัญเนี่ยนะครับใครทำได้หรือไม่ได้ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมนะฮะผิดพลาดตรงไหนในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะต้องขอขมาขออภัยกันด้วยนะครับผมนะเราไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับทำได้ไม่ได้ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคน
So you're still thinking.